คำเตือน เต็นท์ JJ Auto Car 2 ขายรถบรรทุกเกรด A หากมีลูกค้าท่านใดสนใจรถบรรทุกเชิญมาชมรถและทดลองขับได้ณที่เต็นท์ และเต็นท์เรายังมีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านถึงประตูหน้าบ้านกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ JJ Auto Car นะครับ เราจะมารีวิวรถบรรทุก 6 ล้อตู้ พร้อมทั้งลูกพ่วงนะครับ เดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยครับ สำหรับรถคันนี้นะครับเป็น 6 ล้อ Isuzu นะครับ FTR 240 แรงม้านะครับ ตู้บรรทุกนะครับ พร้อมลูกนะครับ ตู้ 10 บานนะครับ ตู้แม่และลูกนะครับ เราบิ้ว เก็บสีนะครับ เปลี่ยนยาง จากอู่ BBC บ้านบึงนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ทั้งแม่และลูกนะครับ
Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. No cap, only got one, so you better go live it up.
สภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์กันนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ 240 แรงม้านะครับ อันนี้เป็นใต้หัวเก๋งนะครับ สวยๆนะครับ รถเดิมๆนะครับ เครื่องยนต์นะครับทางด้านซ้ายนะครับ สภาพภายในห้องโดยสารนะครับ รถคันนี้นะครับวิ่งใช้งานมานะครับ 595,264 กิโลเมตรนะครับ ทางเต็นท์ JJ Auto Car นะครับนำเข้าไปศูนย์บริการนะครับ เข้าครั้งต่อไปนะครับ 615,288 นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถ 6 ล้อตู้บรรทุกนะครับ 10 บานนะครับ แม่และลูกนะครับ Isuzu FTR 240 แรงม้านะครับ จดทะเบียนปี 2555 นะครับ ลูก 2553 นะครับ คันนี้เต็นท์ JJ Auto Car นะครับ เปิดราคาไว้ที่ 1,670,000 บาทนะครับ สนใจสามารถโทรมาติดต่อและสอบถามได้ที่เบอร์โทร 9192600 นะครับ สำหรับช่องทางการติดตามรถของทางเต็นท์เรานะครับมี 3 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกจะเป็นช่องทางเพจ Facebook นะครับชื่อ JJ Auto Car 2 นะครับ ช่องทางที่ 2 จะเป็นช่องทาง YouTube นะครับชื่อช่อง JJ Auto Car 2 รถบรรทุกเกรด A นะครับ ช่องทางที่ 3 นะครับจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ www.jjautocar2กระทุ่มแบน.com นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless.